ขอคำใหญ่เลยนะคะ ของดี
เอาเลย เป็นไง
หอม
อร่อย
อร่อยมาก
อ่าสวัสดีครับ พบกับเฮียซ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียซ้งจะพามาเที่ยวตลาดหัวรอ ตลาดเก่าแก่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีชื่อเสียงมากว่า สองร้อย ปีเฮียซ้งเกิดที่นี่โตที่นี่นะครับ แล้วก่อนที่จะพาไปเฮียซ้งมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับเชิญน้องน้ำเตยครับ
สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้า
วันนี้นะคะน้องหนำเตยได้มามีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เลยแวะเข้ามาหาเฮียซ้งนะคะ ติดตามทุกคลิปเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ก่อนที่ผมจะพาไปทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับเฮียซ้งอยากจะแนะนำสถานที่ตรงนี้นะครับ อยากให้เห็นนี่คือวัดขุนแสน ซึ่งในอดีตนะครับ เป็นบ้านของผมเองบ้านผมปลูกอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนเฮียอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ
ผมเอง อยู่ตรงนี้บ้านค่อมอยู่ตรงนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือโบราณสถานมีพระพุทธรูป มีอะไรต่างๆ ทางราชการกรมศาสนามาขอที่เวียนคืน เมื่อบ้านเลือกไปถึงได้เจอสถานที่แบบนี้ เดี๋ยวร้านแรกที่เฮียซ้งจะพาน้องหนำเตยไปหาของอร่อยทานนะ
ค่ะเฮีย
เป็นร้านดังของตลาดหัวรอเลยนะครับ ชื่อร้าน ซาลาเปาอาม่ามีมานานแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้เฮียซ้งพามาร้านซาลาเปาอาม่าแล้วนะครับ ร้านดังนะครับเฮียซ้งพาเข้ามาถึงในร้านอยากจะแนะนำให้รู้จักเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งกำลังกวนกวนไส้อยู่ใช่ไหมชื่อคุณเฉลิมชน ร้านนี้เป็นร้านดัง signature ของตลาดหัวรอเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวอยากจะให้น้องน้ำเตยลองชิม
ได้ค่ะ
อ้าวน้องน้ำเตยลองทานดู
ค่ะได้ค่ะเฮีย
ดูในฐานะแขก
ขอคำใหญ่เลยนะคะ ของดี
เอาเลย เป็นไง
หอม
อร่อย
อร่อยมาก
อ่านี่นะครับ signature ของตลาดหัวรอนะครับ เดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากคนที่ทำงานน้องน้ำเตยไปฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะเฮียขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับ หลังจากที่เราแวะร้านซาลาเปามาเรียบร้อยเดี๋ยวเฮียซ้งจะพาไปร้านอาหารดังของตลาดหัวรอนะครับ เป็นเจ้าดังเจ้าเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะครับ ร้านเป็งน้ำราดหน้าเจ้าเก่านะครับ ร้านนี้มีชื่อเสียงมามากกว่าใช้คำว่ามากกว่า ห้าสิบ ปีนะ ร้านนี้ก็อยู่ในเขตของตลาดหัวรอเช่นกัน ซึ่งก็ไม่ไกลจากซาลาเปาอาม่าเดินข้ามจากซาลาเปาอาม่าก็ถึงร้านเป่งน้ำเพราะฉะนั้น หากินได้ง่ายๆ สบายๆ ตอนนี้อาหารดังมาแล้วนะครับร้านหน้าของร้านเป็งน้ำสั่งให้น้องหนามเตยทานซึ่ง
น่าทานมากเลยค่ะ
ร้านนี้โด่งดังเพราะว่าเตี่ยเขาเฮียเป่งน้ำ
อืม
เป็นเจ้าแรกที่ทำราดหน้าสมัยก่อนไม่ได้มีร้านอย่างนี้นะน้องหนามเตยเป็นรถเข็นลูกชายของเฮียนะชื่อเฮียจิวนะ
อืม
ชอบมากินราดหน้าร้านนี้มาก
คือรู้กันอยู่แล้วกินกันบ่อย
รู้ ใช่เพราะนั้น
อืมอร่อยมาก
ร้านนี้ร้านดังของตลาดหัวรอนะครับ น้องน้ำเตยก่อนเราจะเข้าตลาดหัวรอนะครับ
ค่ะ
หน้าตลาดหัวรอเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานอยากให้น้องน้ำเตยดูตึกสีเหลืองอันนี้
สีเหลืองตรงนี้เหรอคะ
นี่ล่ะ
อ๋อ
น้องน้ำเตยรู้ไหมนี่คืออะไร
ไม่ทราบค่ะเฮีย
ไม่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักงานใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย
แห่งแรกประเทศไทย
เกิดที่จังหวัดอยุธยาตลาดหัวรอ
อ๋อ
เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดตอนนั้นเฮียยังไม่เกิดเฮียเกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเขาย้ายไปแล้ว
ค่ะเฮียก็คือตึกนี้ไม่มีการทุบทำลายอะไรเลยคือเป็นแบบนี้สภาพนี้เลย
ไม่ นี่คือธนาคารกรุงศรี ตอนนี้เฮียซ้งพามาท้ายตลาดหัวรอนะครับ ท้ายตลาดหัวรอมีศาลเจ้า แม่ต้นจันแต่คนในตลาดจะไม่เรียกศาลเจ้าแม่ต้นจันจะเรียกว่าศาลกรุงเถาม่า
อื
เป็น
ม
เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ตั้งแต่อดีตกาลสมัยก่อนไม่ได้สวยงามขนาดนี้ปัจจุบันนี้ก็ด้วยเงินบริจาคและเงินช่วยเหลือของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้เปลี่ยนจากศาลไม้เก่าๆเล็กๆกลายเป็นศาลที่สวยงามนะครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
หนึ่งในศาลนี้ทางบริษัทเราก็ได้บริจาคมาด้วยเช่นกันนะครับแล้วว่ามีชื่อของบริษัทเราจารึกอยู่ในวัดนี้ด้วย
เฮียซ้งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ท้ายตลาดหัวรอหน้าศาลเจ้ากรุงเถามาซึ่งมีร้านอาหารดังนะครับร้านนี้เป็นร้านเจยงเป็นร้านอาหารดังในตลาดหัวรอถ้าใครมาตลาดหัวรอต้องมาทานที่นี่เจยงดังมากบะหมี่ต้มยำก๋วยเตี๋ยวสารพัดมีหมดมาเที่ยวตลาดหัวรอแวะมาศาลกรุงเถามาจะหาจะเห็นร้านเจยงสง่ามีเป็นสง่าราศีของตลาดเลยนะครับนะครับขอบคุณเจยงมากนะครับ
อ๋อ โห คนเยอะมากเลย ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำเตยตอนนี้เฮียกำลังพามาร้านผัดไทยเจ้าดังของตลาดหัวรอ
เอค่ะ
ผัดไทยป้าลีสูตรโบราณเจ้าเก่าอร่อยนะครับจากร้านเจยง
ผัดไทยป้ารี เจ๊ย้ง
ศาลกรุงธรรมาเดินเลี้ยวมานิดเดียวก็จะเจอ
ผัดไทยของเรา
ของป้าลีซึ่งอร่อยมากซึ่งเป็นสูตรโบราณนะครับ
ค่ะ
เป็นสูตรโบราณอร่อยอร่อยไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆเลยซึ่งหาทานไม่ได้แล้ว
หอมมาก ใช่ค่ะเฮีย
ถ้ามาตลาดหัวรอ น่านเห็นไหมป้าบอกแล้วเห็นไหม
อ๋อ
นะ อ่าน้องน้ำเตยต้องมาทานป้าลี
ได้เลยค่ะ
ร้านดังของตลาดหัวรอนะครับ ไอศครีมป้านาซึ่งเป็นร้านไอศครีมโบราณซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วมาตลาดหัวรออย่าลืมแวะมาร้านป้านานะครับถามป้านาหน่อยครับน้องน้องน้ำเตย
ฟรีค่ะ ค่ะ ป้านาขายมา นานหรือยังคะ
อายุยี่สิบสามตอนนี้หกสิบหกแล้วลูก
โอ้โหสี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีอ่ะ
อร่อย สุดยอดเลยแล้วก็
ทำเองทำเองเครื่องก็ทำเอง
เครื่องทำเอง
เครื่องทำเองโอ้โห
เครื่องขนมข้าวเหนียวมูนเองหมดเลย
นี่ทำเองทุกอย่างเลยอย่าลืมนะครับแวะมาตลาดหัวรอแวะมาหาป้านา
อร่อยมากหวานมันหอมครบรส
อือหือ
ชื่นใจ
หาตัวจับยากอย่าลืมอร่อยจริงๆสูตรโบราณนะครับ ตอนนี้ภารกิจพาน้องหนามเตยท่องเที่ยวตลาดหัวรอเรียบร้อยแล้วพาน้องหนามเตยไปดูร้านอาหารอร่อย
ค่ะ
ของกินอร่อยดูสิ น้องน้ำเตยซื้อซะจนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก
ก๋วยเตี๋ยวเจยงราดหน้าเป๋งน้ำผัดซีอิ๊วเป๋งน้ำ โอ้ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น
เยอะค่ะ
ผมไม่รู้ว่าน้องน้ำเตยจะกินหมดไหมเนี่ยฮะ
เยอะต้องขอขอบคุณเฮียซ้งด้วยนะคะที่พาเตยมาเที่ยวมากินของอร่อยได้ของกลับไปฝากเพื่อนที่ออฟฟิศเยอะมากค่ะ
ครับฝากนะครับมาเที่ยวอยุธยาอย่าลืมแวะตลาดโบราณนะครับตลาดโบราณของจริงๆของอร่อยอร่อย
อุ้ยเฮียซ้งมีเซ็นเซอร์ด้วยเหรอคะ
เปล่ากดรีโมท
อ๋อตอนนี้หมด